คนอะไรที่สวยเหลือเกิน
คือที่เรามันจะตรงมานี้แล้วก็เบียดไปทางต้นไอ้ต้นสนนะ ครับตรงแนวต้นสนแล้วก็เข้าแนวเขา
ถึงได้ไปถึงแนวเขาเนี่ย
แถวนี้แนวเขานู่นเลยนะ ใช่ครับที่จะติดแนวเขาทั้งหมดเลย ครับมันจะมีแทงน้ำขาวๆในกระติกอ่ะ ใช่ใช่แล้วก็มาแล้วมันจะมีประตูทางเข้าตรงนู้นอีก
ที่ผมเข้าประตูนี้มา
ใช่ใช่ครับ ครับผมมันมีประตูเก่าอยู่ตรงนู้นอันนี้ประตูใหม่ที่เปิดใหม่
ประตูตรงคลองเสือใช่ไหมครับ
ใช่
คือตรงคลองเสือ
ที่มันเข้าหมูสีได้ ใช่
กด
ผมจำที่ได้ที่อยู่ที่โก้ใช่ป่ะ
บันทึกเสียงนะครับ
ที่คุณใหญ่ ผู้ใหญ่หลังจากทำงานเสร็จ
เห็นลงรถมาแต่ผมไม่รู้ชื่อ
เดี๋ยวผมมาทางนี้ได้ขึ้นมา ซื้อเลยขึ้นมาที่คุย ว่าคุณเขาจะเข้าร้าน
ข้อมูล
ก็ได้
ไม่มันคือว่า มันได้ไป
ราคากับคลองมา
แต่ว่า detail ผมรู้อยู่ว่ามันตรงไหน
อันเนี้ยคือท่านมา ปักหมุดใหม่คือรอบสุดท้าย ที่ว่าจะขาย
คือเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็คือเอาง่ายที่ป่ารกๆตรงที่ถ่ายนั่นไม่ใช่
ไม่ใช่มันจะเบี่ยงไปถึงเบี่ยงไปตรงไอ้ต้นสนนู่นแล้วก็ไปตรง
ผมรู้อยู่
เบี่ยงไปตรงนู้น ครับเลยต้นสนปุ๊บแล้วมันก็ตัดไปตรงนู้นเลยใช่มันตัดเข้าไปทางเขาแล้วก็มาวกมานี่แล้วก็วนมานี่ แล้วก็จะวนเลาะมานี่มาถึงแนวนี้แนวธงนี้ ไอ้ตรง ถนนนู้นมันจะมีแนวธงอยู่ ครับผม เพราะว่าหน้ามันจะกว้างเลยกว้างติดถนนตามหมดเลย ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปแล้วก็ไปเข้าตรงนู้นเลยประตูนู้นแล้วก็วิ่งเข้ามานี่ได้ ครับ
โอเค
ครับ
ครั้งแรกที่มาดูที่ของมหาเศรษฐี เขาชี้ว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเขาลูกนู้น ฟังแล้วดูก็รู้สึกแปลกดีเหมือนกัน จากตรงนี้ไปถึงเขาลูกนู้น พันกว่าไร่ คนอะไรทำไมมีที่ดินตั้งเป็นพันๆไร่ อันนี้กำลัง survey ดูที่ดินนะครับ ขับตามรถคุณโชคเลย ปาเจโร่คันหน้านู่น
แต่เนี้ยที่ว่าที่จะขายอะเริ่มจากตรงนี้เลยครับ จากแนวนู้นอะ แนวที่จอดเมื่อกี้ครับ
เนี่ยลงมาถนนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่จากที่แล้วก็มา ถนนเนี่ยไปถึงจุดที่เราลง ที่ว่าจะขายอะครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นที่ติดถนนเลยครับ จากแนวนู้นอะตรงมานี่เลยครับใช่ครับ ว่า ครับ เมื่อกี้อะ แล้วผมจะพาไปให้จุดเขตเด่น
ก็คือถึงเป็นยาวเลย
ใช่
ก็คือมันจะเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
ไอ้ถนนเส้นนี้มันเข้า มัน ไปออกหมูตี ออกหมูตีได้ออกโมเดลซ่าได้ พอเลยไปหน่อยนึงมันมีทางแยกนะเราก็เลี้ยวไปแยกออกโมเดลซ่าหลวงปู่ทวดตรงไปเราก็ไปออกหมูตี มันออกได้หลายที่
ว่าติดถนนเส้นนี้เลย
ใช่ถ้าเราออกไปทางนี้เราก็ไปออกถังสองเขาเรียกฝั่งหนองปลา
ตลาด
ใช่ตรงที่ไปออกตรงสะพานที่
ครับครับ
นั่นเลย
อ๋อโอเค
อันนี้เราก็จะวิ่งเดี๋ยวผมจะพาไปถึง
เดินเขา
สุดเขต
เขาอยู่เดินเขาเนาะโอเค
สุดเขตที่นี้เลยจากนี้ไปเลย
ไม่ขาย ครับ
ครับผม
ครับ
ก็2 กิโลได้ 2 กิโลหรือ2
อ๋อ 2 กิโล
กิโลกว่า
ครับครับ
จากหน้าถนนนี่ครับ
โอเคได้ ขอบคุณมากครับเดี๋ยววิ่งตามไปเนาะ
โอเคครับ ครับ
ครับครับ
ต้องเข้าไปอีก เขาจะปิด ตรงนี้มีบ่อน้ำใหญ่มาก บ่อน้ำ ฝั่งซ้าย ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นกลาง ผ่ากลางที่เป็นเส้นตรงที่เรามองเห็นในระหว่าง จะเป็นถนนผ่าตรงเลย ก็จะมีผ่านบ่อน้ำ ก็จะไปทะลุตรงต้นสน ที่เราแยกมาตั้งแต่แรกที่อยู่ ระยะทางอยู่ประมาณ 3 โล จากถนนดำเข้ามาผ่ากลางตามแนว ฝั่งขวาก็จะติดภูเขา ติดเขา ฝั่งซ้ายก็มีน้ำ ใช่ใช่สวย
ก็มาจดนี่หมดเลย
อืม
ครับผม อันนี้ก็
ก็ถึงเขาเลย
ฝั่ง ใช่ แล้วฝั่งนี้ก็ตรงที่จากธงอ่ะ
ครับ
ครับ ที่จอดรถบนถนน
เข้าใจนึกออกแล้ว
เพราะถนนเรามันหน้าเนี่ย2 กิโลกว่า
คือ curve เนี่ยถนนนู้นจากนู้นแล้ววิ่งมานู่นแล้วก็จะอยู่ของนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ ที่เราจอดบ้านตรงบ้านหลังนี้นะฮะถึงครับแล้วตัดเขามาเลยนะครับตัดเขามา
ใช่ครับผมถนน ใช่ครับก็เลาะมาแล้วก็
เนาะ
ถนนเส้นนั้นก็ออกหมู่4ได้เลย
แล้วหมูสี
ครับผม
วิ่งล้อมามันอยู่มาช่วงเสาตรงนี้ไหมฮะก่อนขึ้นมานี้
ครับ ใช่ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้อมาจอดที่ตรงเหยียบตรงที่ตรง
อ๋อ
ที่ก่อนถึงเราเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ
อ๋อโอเคเราไปท่านขึ้นจะขายนะทางไร่เนี่ยรู้เนี่ยเนาะ
แล้วจะมีคนจับอะไร ที่ใช่ใช่ ใช่ครับอันนี้รวมนี้ด้วยนะครับแล้วฝั่งนี้ด้วย ครับผม ใช่ครับที่ฝั่งนะ เมื่อก่อนเราปลูกนา เอาน้ำเข้านา ครับผม แล้วก็เลี้ยวต่อแล้วก็เอา
ว่ามันต้องบ่อยหมักละ
ใช่
ก็บ่อยหมัก
หมอนจะหมักด้วยนะครับรวมด้วยเลยครับ
ถึงต้นสนต้นโน้น
ครับผม
นะครับแล้วก็
แล้วก็มาเนี่ยมาแล้วก็
ไล่ตรงไปถึงเขาลูกโน้น
ครับผมแล้วก็มานู่นแล้วก็ไปถึงมุมที่จอดรถเมื่อกี้นะครับ
นะครับ แล้วก็ไล่ตามตีนเขาไปเรื่อยๆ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 
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ลงไปถึง
ไปจนถึงแนวต้นสนต้นนู้นที่เป็น
ครับถนนดำเลย
ถนนดำ
ครับผม
ครับระยะทางไปนี่ประมาณ2
แล้วก็
เมตร2 กิโล
2 กิโลได้แล้วจากถนนดำที่ไปถึงจุดนู้นก็2
ครับ ไปสุดตรงต้นตรงงั
กิโลกว่า ครับผม
วใหญ่นะก็ประมาณ2
ครับ
กิโล
ครับ
ครับผมพอนึกออกแล้ว
อ่า
โอเค
2 กิโลฝั่งด้านนี้พอดีปัญหาสำคัญคือทางเข้าออกสำคัญพอดีได้ตรงนี้ไงทางสะดวกมากเลย
ครับแล้ว มันออกได้ มันออกหมูตี
2 กิโลครับ
ออกหมูตีแล้วไปทางนี้ก็ออกผังสองเขาเรียกหนองสลายครับ
ครับ ครับครับ
เขาเรียกผังสองหนองสลาย
ครับ
ออกได้หมดเลยครับผมแล้วเดี๋ยวนี้ถนนเป็นลาดยางดำดีหมด
ครับคือดีทางเข้าออกสะดวกจะติดลาดยางยาวๆเลย
ครับผม
ก็ผมดูจาก
ก็มีน้ำอยู่3 บ่อ
ใช่ครับ
มีบ่อใหญ่เลยค่ะ
โอเคเหลือเฟือ
จากเมื่อกี้ครับอยู่ซ้ายมือใช่แต่มันรวมอยู่ในที่นี้เลย
ครับ
และฝั่งนี้ทั้งหมด
อืม
แล้วมีต้นปาล์มมีอะไรอยู่
แสดงว่าที่เนี่ยมันถูกรวมเป็นหมดเป็นจุดเดียวกันแล้วแบบ
อืม
ที่ท่านสวยมากเลยครับท่านครับ
ถนนมันแทงถนนถูกแทง
ใช่ใช่
ที่ไปถึงไอ้แท่นสีเหลืองนั่นนะฮะ
ครับอ๋อได้สีเหลืองนะครับ เมื่อกี้เราจอดตรงนู้นก็ที่เป็นล็อกของท่านนะ
ใช่ที่เป็นป่า ที่ไม่ได้
ได้ไหมครับเราเป็นป่า
ที่เห็นที่
ทางนี้
หญ้าที่มันเกิด
เพราะว่าตรงนี้2
ที่มันจะ
กิโลไม่สูงกว่าถูกมาก
ของไอ้ของฝั่งนี้
ฟังหน่อยที่มันเป็นที่เดือดร้อนที่มันไม่ได้ทำ
อ๋อได้ใช่
อายุแข็งแรง
มันจะเป็นแนวชัดเจน
ครับ
อายุเท่าไหร่
แต่ที่ของท่านเลยอ่ะมันไปถึงนู่นเลยสุดเขตนู่นเลย
85เหรอครับท่าน
แทงเหลืองนั่นน่ะ
84 ครับ
อายุ 4 แข็งแรงท่านยังแข็งแรงแข็งแรง
84 แข็งแรงอยู่
แต่ที่ของท่านน่ะเลยแทงเหลืองไป
ยังแข็งแรงอยู่ อืม
ครับนู่นแทงเหลือง
แท้งเหลืองนู้น
ใช่เลยแทงเหลืองนั่นไปอีกเป็นที่ออฟฟิศที่เรามาเมื่อกี้ครับ
เลยนั่นไป ผมปลูก
อ๋อ
น้อยหนาไว้หมด
ปลูกน้อยหนาปลูกอะไรครับท่านครับ
แท้งเหลือง
แล้วก็มา
ครับ
ทุเรียน100 กว่าต้น
โอ้ทุเรียนร้อยกว่าต้น
ตอนนี้ก็โตดีไหมครับยังช่วงได้เยอะเพิ่มปลูกใช่ไหมครับอ๋อ
คือว่าปลูก
จริงๆตรงนี้ของท่านทั้งหมดคือทั้งหมด2 ไร่ใช่ไหมครับตรงนี้
ทั้งหมดมัน 4,000 กว่า
4,000 กว่าไร่ใช่ไหมครับ ส่วนนี้ที่จะขายไป1,000 กว่าไร่เนาะส่วนนี้ท่านที่อยู่นั่นอยู่
เข้าใจเลยตอนนี้
ก็ใน ครับเข้าใจและข้อมูล
เข้าใจละ เข้าใจ
นะครับ
ตอนนี้ข้อมูล
เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวผมผู้ใหญ่ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะนัดทางผู้ใหญ่ขึ้นมาทั้งชุดเลย
ข้อมูลดีมาก
บางที
นะฮะที่เราเจอกันในสวน
ได้ข้อมูลเก่า
ครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวแจ้งวันมาเพราะท่านบอกว่าท่านสะดวกได้ทุกวันแต่ว่าขอต้นเดือนสิงหานะฮะเพราะตอนนี้อยู่ภูเก็ตกันอยู่ตอนนี้ฮะรออยู่นะครับ เดี๋ยวที่สวนเราเนาะที่สวนท่าน
เดี๋ยวเชิญไปดูข้างล่าง
ได้ครับได้ครับ
ครับครับ
แล้วก็
โอเค นี่ก็เป็นที่ที่อยู่ ในแนวเขตที่ ทั้งหมดนะครับ กว้างสุดลูกหูลูกตาติดเขาสุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน ซ้ายขวานี่ก็ใช่หมดเลย เขาดูแลที่ดีมาก ไม่มีต้นไม้มีแต่หญ้าสนามหญ้าปลูกหญ้าขายอย่างเดียว
เนี่ยฝั่งนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็มีตักน้ำมีอะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ที่มีบ่อน้ำเมื่อกี้อะครับ
อืมครับ
มันเป็นพื้นเดียวกันหมดเลย แล้วก็ไปถึงตรงทางแยกที่เราเลี้ยวขวาขึ้นไป
อ๋อตรงขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วก็จุดนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย
อันนี้ด้วยนะ
ครับผมแล้วฝั่งนี้น่ะไอที่เห็นน่ะเขาบอกว่าเป็น ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยไม่รู้ว่า เที่ยวตรงแนวต้นสนอย่างเดียว
อืม
มันก็จะตัดเฉียงมาแล้วก็ตัดตรงไปนู้นเลย
อืม
แล้วก็มาทางนี้ขายหมดที่ว่าเสนอขายนะครับ
ครับ
แล้วฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ไปเนี่ยถึงแนวต้นสนให้หมอยะหมัก นั่นแหละรวมทั้งบ่อยะหมักด้วยนะที่พันกว่าไร่เนี่ย ใช่ใช่
อ๋อรวมบ่อน้ำหมักด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อยู่ตรงช่วงไหนแล้วนะครับ
นี่ครับเนี่ยต้นสนเนี่ย
ตรงต้นสน
ต้นสนอ๋อตรงนี้เลยอ๋อ
ครับผม ครับผม
ก็ที่ต่ำตรงนี้สามารถขุดคลองขุดบ่อได้ ตรงนี้เป็นบ่อหญ้าหมัก เขาทำหญ้าหมัก บ่อน้ำเหลืองๆนู่นไม่ใช่ ใช่ ตรงนี้จะเป็นออฟฟิศของคุณโชค เรากำลังจะไปที่ออฟฟิศของคุณโชค เพื่อที่จะได้ ไปนั่งคุยถึงรายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากที่เราได้ ดูสถานที่มาครบหมดแล้ว 1,400 กว่าไร่ แล้วก็รถคันแรกคือรถของคุณโชคนะ รถของ คุณนิติ รถของคุณพงษ์ กำลังกลับมาที่ออฟฟิศ ของคุณโชค จอดนี่เลยลูก อันนี้เป็นออฟฟิศของเศรษฐี ที่อยู่กลางป่า อ่ะลงไปลูก
เนี่ยอันนี้ที่เรายืนที่ถูก
ให้เข้าไปในนั้นใครเป็นคนเจรจา
ให้คุณนิติ ใช่ก็โควิด
โควิดหนัก
ครับไม่เป็นไรเข้าได้ ตรงที่ผมบอกที่เรายืนอยู่กลางแปลงที่ทีมาแทงเหลืองอะ
อ๋อ
ที่ท่านทั้งหมดเลยนะครับถึงนู่น
ครับ
ถึงเลาะเนี่ยเลาะทิวแนวต้นไม้ถึงเขา
ไอ้ตรงข้างบนนั่นคืออะไรครับ
ใช่ลงเทอยู่ตรงนู้น
ไม่ได้มาไม่ได้อยู่หลายปีจำไม่ได้
ใช่เพราะว่าเราต้องเลาะมัน
ไอ้ข้างบนนั่นคืออะไร
อันนู้นของฝั่งนู้นเป็นเขา
ตรงนู้นอ่ะเป็นคฤหาสน์สินแสผมเคยขึ้นไปแล้วยังสวยเลย
อ๋อ
อันนี้ที่ของอะไรที่ด็อกเตอร์อะไรอ่ะที่เป็นอยู่
ดรวิสุทธ์หรือดรอะไรไอ้ที่
ไม่ใช่ก็คือที่เขาสนิทกับคนในวังมีบ้านอยู่ที่แปลงเนี้ย
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างบนเขาเลยนะ
แต่คนละฝั่งน้ำกัน
อ๋อ ไม่ถอดรองเท้าเหรอ อ๋อ
คุณน้ำเปล่า อันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น ต้นล็อกแกะ
สวยมากเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สวยจัง
โควิดนั่งหายไปไหน
โอ้โหเหมือนอยู่ดาวอังคารเลย
สวยไหม
มีร้องแต่ว่า
สวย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  อืม สวยมาก ทำจากไม้อะไรครับท่าน
ลากราคา
ราก
ครับ
แบบ ผสมผสานกัน
ครับ
โหใครคิดเนี่ยช่างอลังการ
เป็นไปเยอะก็ทำ
กว่าจะได้อันนึงเหรอฮะ
ฮะ
อือหือ <laughs> โควิด โควิดต้องนั่งห่าง
แผนที่ใหม่มันเป็นอย่างนี้
ๆอืม
เราตอนนี้อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เราออกไป เราออกมาเส้นนี้ เส้นนี้แล้วก็มาที่เกาะ แล้วที่พวกนี้เป็นที่ที่ขาย
ครับ
มันจากนี่ถึง จุดนี้นะ2 กิโล
อืม
ที่ที่ผมเก็บไว้ก็คือแค่นี้
อ๋อตรงบ่อใช่ไหมครับท่านตรงบ่ออยู่ตรงไหนครับบ่อที่ตรงที่เป็นซุ้มเห็ดไอ้ซุ้มเยอะๆครับ
อยู่ที่
น่าจะแปลงนี้
แปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้
นั่นแปลงนี้ใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อกี้เราเรือรถมาทางนี้แล้วก็มาจอดตรงนี้รอบแรกแล้วจอดรอบที่สองแล้วเข้ามาตรงนี้รอบที่สาม
ใช่ เกาะอยู่ที่นี่เกาะอยู่
บ่อนี้
อืม
ก็เหมือนก็คล้ายๆกับที่คุยเพราะว่าถนนมันถูกตัดตอนแรกมันไม่มีถนนถนนถูกตัด
อืม
เมื่อกี้เราจอดนี้แล้วปุ๊บเรามาจอดตรงนี้เรามาจอดตรงนี้
อือฮึครับ
แล้วก็ย้อนมาแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้จอดตรงกลางแล้วก็มาตรงนี้กลับที่เดิม
อ๋อครับ
อืมตอนนี้ออฟฟิศอยู่ตรงนี้
ที่เดิม
ครับ อืม
พื้นที่นะฮะเดี๋ยวนั้นไล่ก่อน ผมเริ่มเข้าจากด้านหน้าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
ตอนนี้
ครับท่านอยู่จุดนี้นะครับเมื่อกี้เราวิ่งวนไปคือด้านนี้เนาะที่เราวิ่งไปนะครับในด้านนี้ส่วนนี้คือติดแนวเขานะครับ
ใช่ใช่ใช่ ติดเขา
ติดเขาอันนี้ประมาณ2 กิโล
อ่า
แล้วเราเข้าประตูนี้ประตูด้านแรกตอนแรกก่อนใช่ไหมครับประตูนี้
เนี่ยตรงนี้ช่วงนี้แหละครับโค้งๆ
ประตูตรงนี้
ใช่
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ครับใช่ไหมครับท่านแล้วเข้าประตู
ช่วงนี้ จุดที่มี
ไม่ใช่เราเข้าตรง
ถ้าประตูนี้ประตูที่
ประตูนี้นะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ป่าสงวน
มีรูปวัวนะฮะรูปปั้น อันนี้ป่าสงวนนะครับ
วัวใหญ่เมื่อกี้อยู่ต
อยู่ตรงนี้
อยู่นี่
รงนี้
ตรงนี้นะครับอ๋อครับอ๋อตะกี้น้องอธิบายถูกแล้วแหละเขาบอกว่าตรงนี้ของท่านอยู่นะฮะเพราะมาจะล็อกมานี่แล้วก็ยาวโค้ชแบบนี้เลยอ๋อ
อ่า
ครับ
อืม
ครับ
ตรงนี้ติดถนนกว่า2 กิโล
มา 2 กิโลทางเข้า
ในเข้ามานี้ก็ประมาณ2 กิโลกว่า
ครับ
ครับ
เส้นนี้จะไปหาดสลายส่วนเส้นนี้จะไป
ไปหมูสี
สีนะฮะสีนะครับ ที่และส่วนนี้ที่ได้ติดเขา
ครับ
ยาวๆนะครับ อันนี้มีบ่อ
ที่ตรงนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ไม่มีโฉนด
ครับท่าน อ๋อด้านนี้ใช่ไหมครับตรงนี้อ๋อมีโฉนดแต่เป็นที่ลักษณะเป็นที่ใช้เขาไปนะครับท่านถูกต้องไหมฮะใช้เขาไป
อ่า ครับครับ
คือปิดแนวเขาไว้ ขอบคุณมากครับ แต่นี้รวมพื้นที่ที่ผมดูในเอกสารมัน1,544 ไร่52 ตารางวาถูกต้องไหมฮะแต่ว่าตัดนี่ไปก็จะเหลือแค่1,400 กว่าไร่ใช่ปะพัน
อันนั้นเป็น
อันนี้นี่ชุดใหม่ล่าสุด
ชุดใหม่ล่าสุดนะ
ไม่
อ๋อชุดใหม่ล่าสุด อ๋อชุดใหม่ล่าสุด
อืมละเอียดอยู่
ทั้งหมดเลย เป็นโฉนดทั้งหมดนะท่านนะ
ทั้งหมดเลยทั้งแปลง
นะครับ แปลง อันนี้ท่านให้ผมใช่ไหมครับ
ให้ครับ
ขอบคุณครับท่าน
ครับ
ครับท่านครับแล้วเรื่องของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้ใหญ่ผมมาเจรจาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ว่าความเหมาะสมคือเรียนนิดหนึ่งก็คือนี้พื้นที่จะซื้อเนี่ยทางผู้ใหญ่ผมเป็นดรท่านทำในส่วนของมูลนิธิแล้วก็จะดูว่าที่ดินแปลงนี้ทำในกึ่งของที่เป็นบัตรธรรมนะท่านเนาะ
ครับ
ก็บอกแล้วเผอิญที่เคิร์ฟภูเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าตรงนั้นถ้าเกิดว่าทำที่บัตรธรรมเขาจะต้องมีการสร้างพระในต่างเรื่องหนึ่งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปในรายการท่านเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะนัดขึ้นมาคือมาเจรจานะฮะในกลุ่มที่เป็นกลุ่มซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูวันไหนวันเพราะว่าท่านสะดวกอยู่ที่ดินอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวขึ้นมาทีนึง
คิดว่าอีกนานนะ
ไม่นานนะไม่นานไม่นานเพราะตอนนี้คือเรียนอย่างนี้ก็เลยผม
เพราะว่าตอนนี้พูดอย่างเปิดอกเลยนะมันมีอีกสองรายกำลังติดต่ออยู่
ครับท่าน ครับท่าน อ๋อครับท่านครับครับก็คงต้นเดือนนี่แหละนะฮะก็ตอนแรกจริงๆวันนี้จะเข้ามากันแต่ว่ายังอยู่ภูเก็ตผมเดินทางลำบากแล้วงั้นผมเข้ามาก่อนแล้วกันเก็บข้อมูลให้ก่อนไปเจอท่านด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้ประสานงานกันไปแล้วว่าเดี๋ยวคุณติก็เอาเป็นว่าถามท่านก่อนว่าท่านสะดวกไหมถ้าท่านบอกสะดวกไม่ได้ทุกวันได้ผมก็จะแจ้งทางผู้ใหญ่ผมว่าให้นัดวันมาเลยแล้วกันจะได้ขึ้นมาทีเดียวเจอ
ครับ ครับเข้าใจ ครับ
เอ๊ะ
กันอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อเพราะว่าผมทราบอยู่ที่ดินแปลงนี้คนมาติดต่อท่านทราบเหมือนกัน
เคย
กดชัตเตอร์ไป
คือราคาอย่างว่านะบางคนก็2 ล้าน2 ล้าน 5 3 ล้าน
ครับท่านครับครับท่านครับ
อะไร มันอะไรคือ
มันไม่คงที่
มัน
ครับ
เรื่องราคาที่หนึ่งเขา
ให้ผู้ใหญ่คุยไม่เป็นไรให้ท่านมาคุยคือนี้การมาคุยเนี่ยเขาจะอธิบายก่อนว่าที่ดินแปลงนี้ซื้อเพื่อทำอะไรแบบแรกก่อนเพราะมันต้องโยงไปทางพื้นที่ที่เหลืออยู่ด้วยถูกต้องไหมครับให้เกิดประโยชน์อันนี้คุยกันนะ
อ่า อ่า ครับ ครับ
พอเขามาสร้างเนี่ยอย่างน้อยพื้นที่ต้องเหมาะสมกับตัวพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของราคาก็ให้ทางผู้ใหญ่ผมเจรจาเพราะว่าเวลาซื้อเนี่ยซื้อในทางที่เป็นอย่างนั้นแล้วเรื่องภาษีด้วยท่านพูดตรงๆเรื่องนี้นะครับและบุคคลจะลำบากภาษีด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วเวลาซื้อขายก็ทุกอย่างว่าก็ใช้ราคาประเมินเป็นหลักถูกต้องไหมตามกฎหมายนะตรงนี้ราคาซื้อขายจริงมันคงภาษีเยอะถูกต้องไหมนะครับนะฮะอย่างนั้นเบื้องต้นนะครับก็เป็นว่าผมเอาเอกสารนี้ไปแล้วก็สรุปแล้วผมจะแจ้งวันท่านมาแล้วกันจะรีบแจ้งให้เร็วสุดท่านเพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่ามีคนติดต่อนะครับหลายท่านอยู่ครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
คู่แข่งแล้วเรา
โอเคไม่เพราะว่าที่ในปากช่องผมทราบอยู่ว่าที่มีในมือมากของท่านนั่นแหละเช็คอยู่นะเช็คอยู่เหมือนกัน
ทั้งหมดอำเภอนี้มีหมื่นกว่าไร่
ครับท่านเราทราบอยู่แล้วเราเช็คข้อมูลเหมือนกันเพราะที่อื่นเราไม่มีหรอกนะก็มีเสนอมาที่อื่นแต่ว่าที่มันนิดเดียวเล็กๆนะครับ ได้ครับท่านงั้นก็เอาสู่เบื้องต้น
ใช้ ลำตะคองนั้นก็ใช้ได้นะซื้อที่แบบนี้แล้วมันใกล้นิดเดียว
ครับทีนี้น้ำถ้าจะดึงมาใช้เนี่ยจากคลองมันจะมาไหลมาใกล้ไหมท่านหรือถึงที่อยู่แล้ว
มันมีท่ออยู่แล้ว
อ๋อมีท่ออยู่แล้ว
มาเรามีท่อ
อ๋อ
ต่อท่อมา
มีระบบสปริงเกอร์ใช่ไหมครับท่านท่อสปริง
ต่อท่อมาได้ใช่ไหมครับ
ใช้สปริงเกอร์ที่นี่
เกอร์
ครับ
พอดีตอนนี้ฝนตกไม่ได้เปิด
อ๋อ
แล้วไม่ได้ปลูกข้าวโพดด้วยตอนนี้ช่วงนี้
ครับ
มันหน้าฝน
เอาหมายถึงว่าพื้นที่ตรงนี้เราสามารถจะดึงน้ำจากลำตะคองเข้ามาในพื้นที่ตรงแปลงที่ซื้อได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้
ได้
อ๋อ ดึงจากนี่มา
ไม่ใช่
ต้องขออนุญาตต้องหาที่ของท่านไหมฮะหรือว่าใช้
ต้อง ไม่มี
คลองอยู่เนี่ย
นี้เลยเขาอยู่ตรงนี้ข้างๆครับ
3 กิโลกว่า
อ๋อคลอง3 กิโลกว่านะครับอ๋อครับแต่นี่เวลาดึงเราก็ดึงเข้ามาจุดไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมครับครับ พอดีที่มานำเสนอไม่อยากไปเห็นลูกคลองนะแต่อธิบายหน่อยว่าเอาเป็นว่าติดเขาแล้วกันเป็นหลักก่อนแล้วกัน
ครับ
ส่วนน้ำเนี่ยก็จะมีบ่อในพื้นที่เราเห็นตามจุดส่วนถ้าเกิดจะน้ำลำตะคองมาใช้นี่ก็ท่อละกันเป็นเบื้องต้นนะฮะอย่างนั้นครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นเชิงเกษตรทำเป็นเรื่องของที่พื้นที่แบบทำเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับน้ำต้องใช้อยู่แล้วล่ะต้องใช้นี่เจาะลงไปลึกไหมฮะเป็นน้ำท่านที่ถ้าเจาะบาดาล
ไม่ลึกเท่าไหร่
ไม่ลึกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่ลึก
เพราะส่วนใหญ่ต้องเจาะบาดาลอยู่แล้วล่ะพูดถึง
อ่าใช่ ของผมก็ยังจอดเลย
ครับท่านครับ
ที่แท่งสีเหลืองนะ
อ๋อท่านทีเดียวแต่นี่เจาะประมาณสักถึง100 เมตรไหมครับท่านถึงนะฮะ ไม่ใช่
ร้อยเมตรก็
100 กว่าเมตรนะ
เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือเพราะที่นี่อยู่ใกล้เขาน้ำใต้ดินมันเยอะและอยู่ใกล้ลำคลองด้วยผมดูแล้ว
ครับ ครับครับ
คือสายน้ำจะวิ่งหากันได้นะครับ โอเควันนี้ก็รบกวนท่านแค่นี้ก่อนเนาะก็งั้นเดี๋ยวผมนัดวันมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาผู้หลงเข้ามาเลยมาคุยนะฮะอย่างนั้นส่วนเรื่องราคาให้ท่านมาคุยกันนะครับท่าน
ครับครับ อันนี้ ของเรา
โอเคครับ ผมชื่อนิติเมรัตน์นะครับนิติเมรัตน์เป็น consult ให้กับกทมอยู่กรุงเทพนะครับ โอเคขอบคุณท่านมากครับ
ไม่ดื่มน้ำก่อนนะ
ได้ ผมไม้นี่หลายปีท่านเนี่ยทำอย่างนี้นะ
มีที่เดียว
อันนั้นก่อน
รู้สึกถึงพลังไหม
เชิญเชิญนั่งเชิญเชิญลองนั่ง
นั่งก่อนได้นะคะ
ลองนั่งดูสิ
นั่งเลย
นั่งดูก่อน
ลองนั่งดูสิ
ครับ
เรื่องไปออกมาได้ลูก
เชิญเชิญเชิญ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
เชิญเชิญ
หันหน้าทางนี้ครับ ถ้าเด็กโอเค ย้อนแสงไหมลูกได้ไหมโอเค โอเคได้
ได้ได้ได้ ไปตรงนี้
อ๋อโอเคนะเอาลงกันนะเอาลงกันคุณผมมา
ไปกัน แต่แม่เอาต้องเดี๋ยว
ผมก็เดี๋ยวกล้องผมได้อะไรให้โอเค
นะครับ
ไม่เป็นไรทุกคนรีวิว
ครับ
โอเค
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองครับ โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ ท่านแข็งแรงครับ ท่านผมเองรู้สึกตัวว่าของเขาไปครับทำไปมาประมาณ5 ปีแล้ว
แต่ไม่เรียกลูกแต่ไม่
ผมที่ผมแค่ที่แบงค์นะครับแล้วก็เคยมาซับต่อไปก็ถือแล้วก็ซับไปที่โอนที่ของการซื้อไปให้เราก็มาที่ของเยอะคือทรัพย์สินของแบงค์ในภาษาซึ่งเขาก็ข้ามเหมือนกันนะครับก็ถึงขั้นกับที่อย่างที่ ที่ไหนที่มีของที่เยอะ
เยอะมาก ที่แบงค์นี้ผมซื้อจากคุณภาษา